สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิรยาสุวรรณิตธรนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการสถานพักฟื้นบ้านพักคนชราบางเขนนะคะ วันนี้มีความยินดีนะคะ และก็ปลาบปลื้มใจนะคะ ที่ มีโครงการจิตอาสา สวพทนะคะ ที่ต้องการให้ ผู้สูงอายุและผู้สูงวัยนะคะ มีความสุขในการที่ว่าได้มาบริการตัดผม ตกแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้านะคะ โดยนำโดยท่านพลตรีนครินทร์นะคะ สันสนยุทธนะคะ ดิฉันก็ในนามของท่านผู้ชรานะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่ท่านนำโอกาสดีๆมาให้ท่านผู้ชราเรามาเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันนำของกินของใช้และของส่วนกลางเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้สำหรับ การซ่อมบำรุงอาคารนะคะ มาให้ทางเราก็รู้สึกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ นอกจากคำว่าขอให้ทุกท่านที่มาในงานนี้นะคะ และมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ